พยากรณ์เมื่อแต่ปลายปีจนถึงต้นปีแล้วผมจะพูดอยู่เสมอว่า
ค่ะ
เมื่อก้าวเข้าสู่ปีเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะครับเปลี่ยนปีชวดเข้าปีฉลูเนี่ยคือประมาณสักเดือนเมษาค่อมพฤษภาเนี่ยมันจะมีการระบาดรอบใหญ่
ค่ะ
ซึ่งมันมันก็ระบาดไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม ก็คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมษาเนี่ยจะมีการระบาดอีกรอบนะ
อีกรอบหนึ่ง
เป็นรอบสูงสุดละ
ค่ะ
จากนั้นพฤษภาเนี่ยการฉีดวัคซีนจะได้ผลดีมาก
ค่ะ
นะครับและพฤษภาถึงตุลาเนี่ย คนจะไม่กลัวเรื่องโควิดละเพราะมันจะมีวัคซีนที่สามารถระงับได้อย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นคือกำลังจะบอกว่าเมื่อถึงปลายปีนี้และเข้าเข้าสู่ปีหกห้าเนี่ยเรื่องของโควิดเนี่ยทุกคนจะไม่กลัวกันละก็จะมีการเดินทางปกติทั่วไป
ค่ะ อืม นะคะ
กลับสู่ภาวะปกตินับหนึ่งใหม่บนโลกนี้